สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังแบบบ้านๆทุกท่านนะครับ เหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ผมจะมีพระดีพระดังพระที่น่าเก็บสะสม มาให้ท่านได้ศึกษาและเก็บสะสมกันนะครับ เก็บไว้ไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานอย่างแน่นอน เก็บไว้มีแต่พุทธคุณและมีคุณค่าทางจิตใจ เก็บไว้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสืบไป นั่นก็คือ พระรูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือเรียกว่ารุ่นพระเจ้าห้าพระองค์ จัดสร้างโดยวัดสุทัศน์เทพวนาราม ปลุกเสกโดยพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชน นำโดย หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ซึ่งขณะนั้น ท่านอายุได้หนึ่งร้อยหกปี และพระผงรุ่นนี้ปลุกเสกโดยพระคณาจารย์ที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปี ทั้งหมด ห้าท่าน หนึ่ง ได้แก่หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล อายุหนึ่งร้อยหกปี สอง หลวงปู่ละไม ทิตมโน อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปี สาม หลวงปู่เหมือน ฐานุตังโม อายุหนึ่งร้อยสี่ปี สี่ หลวงปู่กอง จันทวโส อายุหนึ่งร้อยสามปี ห้า หลวงปู่อิง โชติโย อายุหนึ่งร้อยสิบห้าปี พระผงรุ่นนี้เข้าพิธีเดียวกับหนุมานชมพูนุชและพระกิ่งพระเจ้าห้าพระองค์อันโด่งดังของหลวงปู่หมุน ทิตสีโล พระรุ่นนี้จัดสร้างจำนวนไม่มากเป็นพระดีที่น่าเก็บสะสม จัดสร้างทั้งหมด ประมาณ ห้าพัน องค์ แต่ที่ ปัดทองลงยา ที่ท่านเห็นอยู่นี้มีไม่เกิน ห้าร้อย องค์ เป็นพระดีที่น่าเก็บสะสม เป็นอย่างยิ่ง หากท่านพบเจอ อย่า ให้ได้หลุดลอยไปนะครับ เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ ที่ดูง่าย สบายตา เก็บไว้ไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานในอนาคตอย่างแน่นอน หากใครชอบคลิปนี้ ช่วยเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ